สวัสดีครับ อยู่กับผมเสียงคนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมมาเล่น POPCAT ไม่หรอกจะมาเล่น POPCAT เฉยละแต่ที่ผมงงที่เกมนี้คือเปล่าคน ผมเพิ่งเจอเกมครั้งแรกเว้ย ผมก็เพิ่งกดไป634เอง เอาจริงเว้ยผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเว้ย ก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าคนไทยติดอันดับด้วยนะ แต่เขารู้ตั้งนานแล้วคนไทยเคยติดอันดับหนึ่งแต่ยี่ตกอันดับสองแล้ว ใครเล่นเกมนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ ใครเล่นเกมนี้ก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับ ถ้าใครอยากหาผมเสียไปหน่อย คือผมปวดหูนะ ก็มันยังไม่ไปหาหมอเลย เดี๋ยววันเสาร์จะไปหาหมอแล้ว แต่ที่ผมมาเล่นเกมเนี่ยคือผมแค่แบบ เห็นมันสนุกดีไง ก็เลยแบบจะทิ้งลิงก์ให้คนมาเล่นให้ผมอะเอาจริงผมเพิ่งรู้ด้วยว่าเกม POPCAT มันก็ไม่ต้องโหลดไว้ไม่ได้ คือโหลดนี้ก็ได้ว่ะ เล่นในเว็บก็ได้ เนี่ย ก็ทำเพื่อชาติเราที่สองแล้ว อันนี้ก็ที่เขานำไปนู่นไปแล้ว แต่จริงๆผมทำคลิปนี้มาเนี่ย ผมแค่แบบทำมาขำๆแหละ แต่ผมอยากทำคลิปนี้มาผมอยากถามคุณหน่อยว่า นั่นใช่เกาหลีเหนือเปล่าวะ ทุกคน อันนี้ใช่เกาหลีเหนือเปล่าเนี่ย แล้วอันนี้ใครกดสองคนเนี่ย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ไปแล้วครับผมอะอธิบายผมด้วย ใช่เกาหลีเหนือจริงปะเนี่ย หรือเป็นของผู้สร้างเกมมาปั่นเฉย